Well, hello, everybody.
สวัสดีค่ะทุกคน
This is Michael and Virina.
ไมเคิลกับวีรีน่านะคะ
I'm speaking with you in English. Verina's translating for you in Thai.
คลิปนี้ยังเป็นสองภาษาอยู่ไทยกับภาษาอังกฤษ
And if you didn't catch it last time, we're going to do this differently in the future, where I am going to speak only in English without a Thai translation, and Verina's only going to speak in Thai, so that we just have basically an English video and on the same message, a Thai video.
ก็ถ้าเกิดแล้วไม่ได้ตามกันมาเมื่อคลิปที่แล้ว ซึ่งเราเกริ่นไว้ว่าหลังจากบทที่ 15 นี้ไปเนี่ย เราจะเริ่มทำเป็นไม่อยู่ในสองภาษาเดียวกันละ แต่จะเป็นวิดีโอหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วอีกวิดีโอหนึ่งเป็นภาษาไทย เพื่อจะให้ได้ฟังง่ายขึ้น
So our message today is revolution.
เรายังอยู่ในซีรีส์ของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง
And we're on Acts chapter 15, part 2.
ในบทที่ 15 ตอนนี้เป็นตอนที่ 2
In last week's video, we discussed the fact that this big dispute came up about circumcision and the law of Moses and whether Gentiles, non-Jewish believers, were required to follow them.
ซึ่งในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องราวที่มีการถกกันขึ้นมาถกเถียงโต้แย้งกันขึ้นมาในเรื่องของการเข้าสุนัตบ้าง หรือในบทบัญญัติต่างๆ ที่ชาวเจนทายคือคนต่างชาติจะต้องทำตามชาวยิว
Now, when a revolution is successful, you will have problems.
อย่างที่เราเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วนั้นที่บอกว่าในทุกๆครั้งที่จะมีผลงานขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบและการถกเถียงก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น
And I'll repeat myself, because I've said this many times, that when things are going well, you will have opposition and you will have disputes and conflicts.
อย่างเราก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่เคยเขียน headline ไปว่าทุกๆครั้งที่มีความสำเร็จก็จะมีความท้าทายและปัญหาตามมา
And that's not a bad thing.
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่
That's a good thing.
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันเป็นความรู้สึกว่าเพราะว่าปัญหานี่แหละทำให้ ผลลัพธ์นั้นยิ่งดีขึ้นไปกว่าเดิม
That means progress is being made.
นะเพราะความก้าวหน้ามาจากปัญหา
And it's now time to sit back and tweak and refine that progress.
นะทุกๆย่างก้าวไปเนี่ยเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็จะต้องมีการแก้ไขมีการขัดเกลามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันถึงได้มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นมา
So on this issue, the highest positions in the church, the apostles, had debated this very issue for days.
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในการถกกันอย่างนั้นน่ะ prophet ซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่ในเรื่องของผู้แนะนำผู้กำหนดกฎเกณฑ์ก็ได้มีการเข้ามาร่วมให้คำปรึกษาเป็นวันเลย
And then Peter made a speech,
แล้วเปโตรก็ได้มีการพูดขึ้นมา
testified that the Gentiles were going to join and become believers. And he did this by the Holy Spirit.
เปโตรก็ได้พูดขึ้นมาว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ ตัดสินใจ
And he testified by the Holy Spirit.
พระองค์เลือกและมีพระวิญญาณเป็นผู้สนับสนุน
And he testified to us, the Jewish believers.
คือพระองค์ได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วว่าชาวยิวเนี่ยก็จะมาเป็นผู้เชื่อแล้วก็ได้พูดต่อไปว่า ชาวต่างชาติทั้งหลายก็จะกลายมาเป็นผู้เชื่อเช่นกัน
And he was not going to make any distinction between Jew or Gentile. Everybody was going to be cleansed by faith.
และตรงนี้เองที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะตัดสินได้เพราะมันเป็นการเลือกและกำหนดของพระเจ้า ดังนั้น พระวิญญาณที่สถิตอยู่กับเราแต่ละคนเนี่ยจะเป็นผู้ชะล้างเรา
And then he says, why would you put a burden on the Gentiles, a burden that we Jews couldn't even handle?
เปโตรก็ได้พูดต่อไปว่าทำไมเราจะต้องเอาภาระในความหนักในเรื่องของกฎเกณฑ์เนี่ยไปให้ชาวต่างชาติแบกไว้ด้วยในการที่จะเข้ามารับเชื่อ
And then he said, we are saved by grace through Jesus Christ.
และนั่นแหละการเชื่อการถูกช่วยให้รอดน่ะมันเกิดมาจากพระคุณของพระเจ้า
And you notice that he didn't say we're saved by grace in Jesus Christ and by circumcision. That's not what he said.
และนั่นก็เป็นประโยคนึงที่เราสามารถพูดได้ว่าพระองค์คือเขาบอกเลยว่าเราถูกช่วยให้รอดด้วยพระคุณไม่ได้บอกว่าเราถูกช่วยให้รอดเพราะไปต้องเข้าสุนัต
And then after that speech, Paul and Barnabas gave speeches telling the stories about all the signs and wonders and all the Gentiles that had been saved through their missionary ministry.
หลังจากที่เปโตรพูดจบ เปาโลกับบาร์นาบัสก็เสริมขึ้นมาในเรื่องราวของความมหัศจรรย์ต่างๆในหนทางของการเดินทางที่ประกาศข่าวและทำให้คนเหล่านั้นเชื่อ
And then James comes up, acting like as a judge.
แล้วจาโคบก็ลุกขึ้นมาเหมือนตั้งตัวเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้พิพากษา
And James points out that there is all these prophecies in the Old Testament that talked about the Gentiles becoming believers.
แล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าในพระคัมภีร์ดั้งเดิมก็มีกล่าวไว้ในหลายจุดเหมือนกันว่าวันหนึ่งน่ะชาวต่างชาติเหล่านี้ก็จะกลับก็คือจะมาเป็นผู้เชื่อ
And then he says, we should not be troubling the Gentiles that turn to God.
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเหมือนขัดขวางการมาเป็นคริสเตียนของชาวต่างชาติ
So here's what we're going to instruct the Gentiles.
ดังนั้นก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราจะทำอย่างเงี้ยกับชาวต่างชาติ
Now, as far as the law of Moses is concerned, this is what we're going to tell them.
นั่นก็คือว่าไม่ได้ cancel หรือล้มเลิกล้มล้างกฎที่โมเสสให้ไว้
He says, we're going to abstain from food that's being contaminated, or I like to say, offered to idols.
จาคอบก็เลยเสนอว่าเอาอย่างนี้จะไม่เอาเป็นว่าห้ามกินของไหว้จากรูปเคารพ
Now, in the Western world, that doesn't mean anything because we're not aware of any food offered to idol. But of course, here in Thailand, there's a lot of food that is being offered to idols. <laughs>
ซึ่งจะมาดูวัฒนธรรมแล้วเนี่ยชาวตะวันตกชาวต่างชาติที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้มีผลในเรื่องของการทานอาหารบูชาที่เป็นของที่ไปบูชามาเพราะว่าต่างชาติเขาไม่ได้ทำกันอย่างนั้นแต่ที่นี่เมืองไทยซึ่งเป็นลักษณะของเอเชียซึ่งทางอิสราเอลในสมัยนั้นก็เป็นเหมือนกันก็คือมีการกราบไหว้รูปเคารพและมีการบูชาอาหาร
And he said, you're going to avoid or stay away from sexual impurities.
อันที่สองก็บอกว่าเราจะต้องไม่ไปมั่วสุมในเรื่องของกามหมายถึงว่าผิดประเวณีผิดสามีภรรยาอะไรทำนองนั้น
And then he says, and stay away from eating any kind of meat that hasn't been properly killed.
อันที่สามก็บอกว่าให้ ให้หลีกเลี่ยงการทานอาหารจากเนื้อสัตว์ โดยที่สัตว์ไม่ได้ถูกฆ่าอย่าง คือในที่นี้คือวิธีการฆ่าสัตว์มันก็มีผลกับสารพิษในสัตว์น่ะ
Now, what does that mean?
หมายถึงอะไร
Well, according to the Old Testament, any animal that has been strangled or that has been killed with the blood and the blood remaining in the meat is not properly killed.
ทางจุดนี้เนี่ยของชาวยิวเนี่ยเขาพูดถึงการฆ่าสัตว์ที่ถูกทรมานอ่ะเหมือนฆ่าสัตว์ไปแล้วสัตว์ดิ้นพลาดทรมานแล้วก็ยังมีเลือดของสัตว์อยู่ในร่างกาย
There's only really three groups in the world that actually understand how to properly kill an animal.
มันมีคนสามกลุ่มเท่านั้นในโลกนี้ที่ดูเหมือนเนาะถ้าไม่ใช่สามกลุ่มคือเหมือนสามกลุ่มใหญ่เนี่ยที่จะรู้ว่าจะฆ่าสัตว์ยังไงให้มันถูกต้อง
And that first group is the Jews.
กลุ่มแรกก็แน่นอนที่สุดชาวยิว
And you will see their meat labeled kosher.
เราจึงได้มารู้จักในคำว่า kosher meat หมายถึงเนื้อที่ kosher มาคือการฆ่าถูกวิธี
That means that the blood was properly drained from the meat, so there's no more blood in the meat, and it was properly killed.
ก็เหมือนกันคือวิธีการฆ่าน่ะแล้วให้ถ่ายเลือดออกมาโดยที่ว่าไม่มีเลือดตกค้างอยู่ในเนื้อสัตว์
And the other group is halal.
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราเคยได้ยินทางเมดิเตอร์เรเนียน Middle Eastern มา Middle East ที่พูดถึงฮาลา
Now, neither Jewish people or Muslim people will eat any pork, and they will not eat meat where the blood has been still in the meat.
นั่นก็คือเหมือนกลุ่มอิสลามซึ่งเขาจะไม่กินเนื้อหมูแล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ฆ่าโดยที่เอาเลือดออก
And the other group that practices this is a Christian group called the Seventh-day Adventists.
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชัดเจนในความเป็นคริสเตียนเนี่ยก็คือกลุ่ม Seventh Day Adventist ที่เน้นในเรื่องของสุขภาพ
So those are the instructions.
นั่นก็คือข้อแม้ข้อเสนอที่ยาโคบพูดให้ฟังว่างั้นเอาเป็นอย่างนี้
So after this compromise, or what this was agreed to, everybody seemed to be happy with it.
พอเขาฟังแล้วก็แบบไม่ได้ยากเกินไปน่าจะตกลงได้
But the question is for you, are you going to follow this?
เพราะนั้นคำถามที่เราอยากทิ้งไว้ให้เนี่ยถามว่าฟังอยู่เนี่ยจะตกลงทำตามอย่างที่ คือฟังดูแล้วข้อเสนอเนี่ยเราจะทำได้ไหม
Will you eat meat that's being strangled or has blood remaining in it?
ลองเช็คตัวเองดูว่าปกติเราสนใจไหมกับการกินเนื้อ แล้วเนื้อนั้นจะต้องเป็นเนื้อสะอาดโดยการฆ่าที่สะอาด
It's very hard to do. It's very hard to find that kind of meat.
ซึ่งมาดูแล้วมันก็ยากนะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่าเอง
But if you make a commitment and a determination that you would and that you will, you'll find a way.
แต่มาดูกันว่าถ้าเราฝึกมาตั้งใจน่ะ มันมีทางเสมอเราหาได้แน่นอนในไปหาจากตลาดที่เขาขายเนื้อประเภทนี้ได้
No, it's not easy, but it's not impossible.
คำพูดก็คือว่ามันไม่ง่ายแต่มันเป็นไปได้
The other one thing I want to point out
อย่างหนึ่งที่อยากจะเน้น
is this whole issue about being circumcised and following the laws of Moses.
ก็คือในเรื่องของการเข้าสุนัตที่ตามกฎระเบียบของโมเสส
There is this focus, this emphasis, if you will, on the physical aspect about faith in God.
นั่นก็คือการแสดงในลักษณะเนื้อหนังคือตัวตนที่แตะต้องได้เนี่ยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการยอมรับพระเจ้า
And it's so easy to get obsessed with those physical aspects.
ซึ่งมันอย่างที่อธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร แต่มันมีบางคนและบางกลุ่มเนี่ยมันเป็นในลักษณะของ obsess ไปเลยก็คือว่าคือมุ่งแต่อย่างนั้นโดยไม่ได้ฟังเหตุฟังผล
But it's somehow diluting or forgetting that you, who you are, is not a body.
เพราะว่าเวลาที่เรามุ่งมั่นในคำว่า obsess เนี่ยคือเหมือนมุ่งอยู่ในจุดเดียวอะเหมือนไม่ได้มองเห็นอะไรละมุ่งอยู่ในจุดเดียวในที่นี้ก็อยากจะบอกว่าเวลาที่เรามุ่งไปที่ร่างกายอย่างเดียวมันก็กลายเป็นว่าเราลืมไปว่าเราเป็นจิตวิญญาณไม่ใช่ร่างกายคือเราไม่ใช่ตัวเราในร่างกายแต่เราเป็นจิตวิญญาณที่พระเจ้าสร้างให้
You are a spirit.
เราเป็นจิตวิญญาณ
There's things that you do with your body that will not help you to get saved.
การทำอะไรก็ตามกับร่างกายเนี้ยมันไม่ได้มีความสำคัญถึงขนาดว่าถ้าทำร่างกายนี้แล้วร่างกายนี้จะถูกช่วยให้รอด
Salvation comes through your spirit.
เพราะว่าการถูกไถ่นั้นไม่ได้ไถ่ร่างกายของเราแต่ไถ่จิตวิญญาณของเรา
You believe in Jesus With your spirit.
เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ด้วยจิตวิญญาณของเรา
Even if your body doesn't feel like it.
แม้แต่ถ้าร่างกายของเราไม่ได้ตามยอมตามจิตวิญญาณก็ตาม
But on the other hand, if you are truly a spirit being,
แต่ในอีกทางหนึ่งที่จะมามองกัน ถ้าเราเป็นจิตวิญญาณ
then you believe in life.
เราก็จะเชื่อในเรื่องของชีวิต
You believe in spiritual life,
ซึ่งเป็นชีวิตของจิตวิญญาณ
and you also believe in physical life.
แล้วเราก็รู้ด้วยว่ามันแตกต่างหรือไปกันในยังไงกับชีวิตในเนื้อหนัง
And if you are a true spirit being, which you are, then you would respect your body as if it was the place that houses your spirit and the Holy Spirit.
และก็ถ้าเราอย่างที่เข้าใจว่าเราเป็นจิตวิญญาณจริงๆนะแล้วถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งลึกล้ำในความเป็นจิตวิญญาณของเราเนี่ยผลสะท้อนของมันน่ะมันจะทำให้เราเนี่ยดูแลร่างกายของเราซึ่งเป็น physical เป็นเนื้อหนัง เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าเนื้อหนังเนี่ยเป็นบ้านของพระเจ้าและเป็นวิหาร
So you would wisely, spiritually take care of the physical house.
เราก็จะมีปัญญาในการคิดเรื่องนี้ที่จะทำยังไงถึงจะรักษาวิหารนี้ที่พระเจ้าสร้างให้และเป็นที่อยู่ของพระเจ้าและที่อยู่ของเรากับพระเจ้าในร่างนี้ให้สะอาดบริสุทธิ์และแข็งแรงที่สุด
As a spiritual duty,
มันเป็นหน้าที่
as a spiritual responsibility,
มันเป็นความรับผิดชอบ
and not because it's a ritual or some kind of religious aspect that you do.
แต่เราไม่ได้ทำไปเพราะว่าบาปหรือเพราะว่ามันเป็นศาสนา มันเป็นพิธีกรรมพิธีการไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นเพราะหัวใจของจิตวิญญาณดวงนี้รู้ว่าร่างกายเนี้ยเป็นวิหารของพระเจ้าและต้องการดูแล
Let me see if I can say it another way.
มาลองดูอีกแง่มุมของคำพูดดู
Is going to the gym and exercising a good thing or a bad thing?
ถ้าถามว่าเราต้องไปเราไปออกกำลังกายที่จิมเนี่ยดีหรือไม่ดี
Well, the answer is it depends.
เราก็ต้องตอบว่าแล้วแต่
It depends what's your attitude? Why are you doing it?
คือมันคือเหตุผลอะไร ดูไปทำไปเพราะอะไร มันก็ต้องมาดูเหตุผลอีก
Are you just doing it to beautify yourself so that you'll have more influence and that you'll have more acceptance in the world? And is that why you're doing it?
อย่างเช่น ถ้าเราไป จิมเพราะว่ามันดูแล้วมีหน้ามีตา มันไปเพราะความสวยงาม เพราะว่าใครๆที่เขาบอกว่าอยากจะสวย อยากจะลดน้ำหนักก็ต้องไปจิม ไปเพราะเพื่อต้องการให้สังคมยอมรับ เมื่อพูดจากับใครเราก็จะได้บอกว่านี่ไงฉันไปยิมดูแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องราวของความดูดี ความเท่
Are you doing it like out of a sense of pride?
หรือว่าเราทำด้วยความหยิ่งทะนง
Or on the other hand, are you doing it because it'll make your body more efficient, more effective?
หรือว่าเราไปเพื่อที่จะช่วยร่างกายนี้
So that your spirit can operate better.
เพื่อให้ร่างกายนี้ได้แข็งแรงและอยู่ได้ เพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้ยังอยู่ทำงานได้ดี โดยที่ไม่มีเหตุบกพร่องในร่างกายนี้
So whether you exercise or not, it depends on what your attitude, what your reason for it, on whether it is a spiritual activity or a physical activity, whether it's done for your pride or it's done for as a discipline.
เพราะฉะนั้นพอเรามาดูกันเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าเราตอบยังไงดี ควรไปจิมดีหรือไม่ดี อย่างที่บอกมันต้องมีเหตุผลว่าเราไปเพราะอะไร และในการที่เราไปด้วยการบริหารบริการช่วยเหลือร่างกายนี้ให้อยู่ได้เนี่ย มันเป็นในเรื่องของระเบียบวินัย มันเป็นเรื่องของวินัยในการดูแลร่างกาย วินัยในการดูแลวิหาร
So it's the same way with the law of Moses.
ซึ่งมันก็เหมือนกับกฎบัญญัติของโมเสส
I would ask all of you that are listening to this message to go study the law of Moses for yourself.
เราอยากจะเชิญชวนให้หลายๆคน หมายถึงทุกคนที่ฟังคลิปนี้ ให้ลองกลับไปอ่านกฎระเบียบของโมเสสดู
Are you going to go out and capture a lamb, kill a lamb, and then sprinkle his blood for the forgiveness of sin? Are you going to do that? Because that's what the law of Moses requires.
แต่ว่าเราจะไปถึงขั้นนั้นไหมที่แบบไปต้องไปเลือกแกะบริสุทธิ์ที่ต้องเป็นตัวแรกตัวหัวปีต้องเป็นมีสะอาดไม่มีรอยด่างพร้อย แล้วก็เอาเลือดมาพรมต้องเป็นถึงขนาดนั้นไหม
Well, for me, I'm going to look at that passage and I'm going to say, thank God, Jesus, my Messiah, became my Lamb of God, so I don't have to do that.
ว่าถ้าเราเนี่ยไปอ่านเราก็จะมองไปในแง่นี้ว่าโอ้ขอบคุณพระเยซูคริสต์มากเลยที่พระองค์มาเป็นลูกแกะของพระเจ้า ที่เราไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว ที่พระองค์ได้สละพระโลหิตให้เราพ้นแล้ว
But the law of Moses had value to me. It had benefit to me because it made me see how important it was for my Messiah to be the Lamb of God.
และในการมองกลับไปที่กฎระเบียบของโมเสสในเรื่องของลูกแกะเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นการ cancel เลิกล้มบทบัญญัตินี้ไป แต่มันกลับทำให้เราตาสว่างขึ้นและเห็นว่า เราสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าโอ้ในสมัยนั้นเนาะเขาไม่มีพระเยซูคริสต์และสิ่งที่เขาทำได้คือตรงนี้ และตอนนี้มีพระเยซูคริสต์ เป็นผู้ที่ทำให้เราแต่มันเป็นเรื่องเตือนสติและเตือนใจเราทำให้เราระลึกได้
The law of Moses talks about keeping the Sabbath holy.
เรื่องถัดมาก็อย่างเรื่องทำให้วันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์
In fact, it's one of the 10 Commandments.
ซึ่งมันอยู่ใน1ของ10บทบัญญัติ10ประการด้วยซ้ำ
It didn't say the first day of the week, Sunday, keep it holy.
แล้วถ้าพูดกันไปในตามบทบัญญัตินั้นนะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์
So how are you going to make your decision on that based on what everybody else says, what your church says, but what do you get from it when you read the Bible, when you ask the Holy Spirit, what do you get from that?
เราอยากจะให้ทุกคนที่แบบ อ่านพระคัมภีร์เนี่ยคือเข้าไปอ่านพระคัมภีร์แล้วเมื่ออ่านบทบัญญัติเนี่ยลองพิจารณาและอธิษฐานกับพระวิญญาณดูซิว่าแล้วตัวเราจะทำยังไงตัวเราจะเลือกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ใช่เพราะว่าโบสถ์ทุกโบสถ์ สอนวันอาทิตย์ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเปลี่ยน ลัทธิไปเป็น Seventh Day Adventist ไปโบสถ์วันเสาร์ไม่ใช่ว่าใครก็ตามบอกว่าควรจะเป็นยังไงแต่ให้เริ่มพิจารณาไตร่ตรองและมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณที่จะสามารถตอบเราได้ว่า เอ๊ะ มันคืออะไรและถ้าเราจะต้องตัดสินใจไปวันไหนดีหรือถ้าเราไปโบสถ์และเรารักษาวันเสาร์เป็นวันสะบาโตเป็นยังไงต่างกันแค่ไหนผิดไหม ทำนองนั้นคือให้เริ่มพิจารณา
So you look at that and then make a pray about it, and then with faith, whether you keep Sabbath holy or you keep Sunday holy, just stick with your belief, stick with your decision.
หลังจากที่ได้ไตร่ตรองปรึกษาพระวิญญาณฟังเสียงได้ยินคำตอบหรือไม่ก็ตาม และตัดสินใจว่าเราจะเอาวันไหนกันแน่มันไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกแต่มันเป็นการฝึกในการ connect กับพระเจ้าและสามารถได้คำตอบและ เป็นเรื่องของการตัดสินใจและเข้าใจบทบัญญัติมากกว่า
And then how about the book of Leviticus?
แล้วก็หนังสือเลติวิสี
The book of Leviticus says don't eat pork.
ไม่แน่ใจว่าพูดเลติวิสีถูกไหมหรือเลสีวิติ ที่บอกว่า ไม่หลีกเลี่ยงการกินหมู
Jews and Muslims don't eat pork.
ชาวยิวอิสราเอลกับชาวอิสลามเขาก็ไม่ทานหมู
But Christians eat pork.
แต่ว่าคริสเตียนส่วนใหญ่ที่เห็นสมัยนี้นอกจาก Seventh Day Adventist ก็จะกินหมูถึงแม้จะเป็น Seventh Day ก็ตามแต่เป็น Seventh Day ที่หละหลวมก็ยังกินหมูอยู่
So you want to look at that. Myself, 45 years ago, I did a research study at the university level.
สำหรับตัวเราอย่างอาจารย์ไมเคิลเนี่ยเรียนมาทาง วิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งเช่นกัน 45 ปีที่แล้ว
On the question about eating pork.
เพราะว่าสงสัยว่าทำไมไม่ให้กินหมู
And I Discovered something remarkable.
แล้วก็ได้ค้นพบคำตอบที่แบบเหรอ
There is dangers to your physical health when you eat pork.
เพราะว่ามันมีผลกระทบกับร่างกายของเรา ถ้าเรากินหมู
I didn't mean that if you eat pork, you're going to die. I didn't say that. I just said there's dangers.
เราไม่ได้บอกว่ากินหมูแล้วจะตายไม่ได้พูดอย่างนั้น เราเพียงแต่บอกว่ามันมีความเป็นอันตรายอยู่ในเนื้อหมู
Maybe there are unnecessary dangers you can avoid just by not eating pork.
ซึ่งถ้าเราพูดอย่างนี้เนี่ยเราก็แค่แนะนำว่าสมัยนี้มันมีอะไรที่อันตรายกี่อย่างก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ถ้าหากว่าเราหลีกเลี่ยงอันตรายให้มันลดลงบ้าง เราก็จะรักษาวิหารนี้ให้ดีขึ้น
But do your own research on this thing.
ถ้าเราไม่แน่ใจไม่อยากคือเชื่อเลยก็ลองไปหาทำวิจัย research เอาว่าผลลัพธ์มันคืออะไร
Some Christians, they say, you could just completely ignore the Old Testament, like as if it doesn't exist for Christians.
มีหลายๆคนหลายๆคริสเตียนหลายๆคำสอนในหมู่กลุ่มต่างๆที่พูดว่าพันธสัญญาเก่าไปถึงในเรื่องของพระคัมภีร์ดั้งเดิมมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเพราะว่าพระเยซูได้ช่วยเราให้รอดแล้วในพันธสัญญาใหม่ ไม่ต้องทำตามพระคัมภีร์ดั้งเดิมอีกต่อไป
And that's how many Christians actually feel or practice.
แล้วนั่นก็ทำให้เป็นผลของชาวคริสเตียนในปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นชาวคริสเตียนที่คิดว่าทำอะไรก็ได้ในพันธสัญญาใหม่
But there's one group of Christians that said the Old Testament and the Law of Moses has some validity and is worth considering.
แต่ก็มีอีกหลายกลุ่มอีกเช่นกันที่บอกว่ามาดูพระคัมภีร์ดั้งเดิมดูสิในหนังสือต่างๆนั้นน่ะมีประโยชน์และมีข้อคิดมีข้อระวังให้เราจดจำซึ่งเป็นประโยชน์กับวิหารหลังนี้
And that's the Seventh-day Adventist.
ซึ่งกลุ่มหนึ่งที่เรารู้แน่นอนก็คือกลุ่ม Seventh Day Adventist
Now, I'm not saying go join the Seventh-day Adventist. I didn't say that.
แล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนโบสถ์หรือให้เปลี่ยนลัทธิให้เปลี่ยนไปจอยให้ไปร่วมกับ Seventh Day Adventist เราไม่ได้พูดอย่างนั้น
I just want you to notice, though, that they've done studies and the Seventh-day Adventists outlive the rest of Christians by a very significant margin. They live much longer.
เราอยากบอกว่าตามผลวิจัยแล้วเนี่ยผล research แล้วเนี่ยกลุ่มคริสเตียน Seventh Day Adventist เนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวและมีการใช้วิถีทางดำรงชีวิตที่ดูแล้ว healthy กว่าหลายๆลัทธิในลัทธิอื่นๆ
So I suggest that you look into it and don't just ignore and write off the Old Testament.
เราก็เลยอยากจะเชื้อเชิญทุกคนว่าเวลาที่อยากคือจะเชื่ออะไร ถ้าเราไม่สามารถเชื่อได้เลยเราก็ศึกษาวิจัยได้ แต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไปฟังเขามาแล้วก็เชื่อเขา นอกจากเชื่อเขาแล้วยังใช้คำว่าถ้าจะใช้คำว่าป้ายสีมันอาจจะรุนแรงไปมั้งแต่มันเป็นลักษณะที่ว่าเราไป cancel คนอื่นเขาโดยที่เราไม่ได้รู้ความจริง
But on the other hand, do not ever let a fellow believer's lack of belief in the Old Testament ever come between the two of you.
แต่ในอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราก็อยากจะเตือนไว้ว่าอย่าให้กฎระเบียบเหล่านี้มาทำให้เราทะเลาะกัน และมาทำให้เราไม่สามารถเป็นพี่น้องกันได้
If you have some certain beliefs in the Old Testament and your fellow Christian does not, let it go.
เนาะ
Be at peace.
คือถ้าเราสามารถมาแบ่งปันกันได้มาคุยในจุดต่างๆ และเปิดใจให้กันและกัน เพื่อให้เราเติบโตในพระคำทั้งพระคัมภีร์ดั้งเดิมและพระคัมภีร์ใหม่ก็จะเป็นสิ่งที่ชื่นชมยินดี แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะต่างคนต่างมีทัศนคติหรือมีความเชื่อที่แบบแข็งแข็งแบบไม่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเราก็ต้องปล่อยไปแล้วก็อย่าถือสาหรืออะไรนะ แบ่งแยกซึ่งกันและกัน
Don't let it get between you.
คืออย่าทำให้มาเป็นสิ่งที่ทำให้เราขัดแย้งกันและเข้ากันไม่ได้
Well, that's it. That's what I have to say for today.
วันนี้ก็สิ่งที่อยากจะทิ้งไว้ก็แค่นี้
I pray that you would very carefully divide the word of truth, as today's message could become very difficult and very controversial, but it will not be a stumbling block for you.
เราหวังว่าคำสอนที่เราแบ่งปันวันนี้เนี่ยจะช่วยหนุนใจและให้กำลังใจเตือนสติให้เราเติบโตแทนที่จะสร้างความขัดแย้งและสับสน
We'll see you on the next video.
แล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ
All right, bye-bye.